เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แม้เป็นรักในคืนจันทร์เต็มดวงแต่ความรายล้อมเรา ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนลายล้อมนับพัน เธอ ฉันขอให้เธอ รักกับฉันคืนนี้ ที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงก็มันคิดถึงเธอ ก็มันคิดถึง เธอ ฉันในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หายไปไหน
ครับ
ของพวกเราเป็นเพลงงานเต้นรำคืนจันทร์เต็มดวง
คืนพระจันทร์เต็มดวงในคืน
คืนพระจันทร์เต็มดวงขอโทษครับ
อ่าครับ
ครับก็เป็นเพลงแนวจีนๆหน่อยเข้ากับเรื่อง
จ้ะ
Moonlight Chicken ครับผมชอบดนตรีของมัน
อืม ค่ะ
มันมีความจีนๆอยู่ในนั้นครับแล้วก็ความหมายด้วยความหมายด้วยมันดีครับ
อืม
ก็เลย
เกี่ยวกับดวงจันทร์ใช่แล้วคือผมอะชอบเพลงนี้อยู่แล้วครับ
พี่มิกยิ้มอะไร
ค่ะ
พี่มิกยิ้มอะไร
ยิ้มให้ไง
อ๋อยิ้มให้ รุ่นพี่เขายิ้มให้รุ่นน้อง
อ่า
เออ แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วชอบอะไรอีกอ่ะเจมีไนน์ชอบอะไรอีกชอบเพลงหรือว่าชอบคนด้วยหรือว่าชอบอะไรจ๊ะ
เออ <laughs> ชอบทั้งคู่
เริ่มเลย <laughs> ด้านล่างตะโกนขึ้นมาเริ่มเลย
เออ
เริ่มชงกันเลย
ชอบ ผมชอบดนตรีครับดนตรีมีความออร์เคสตราด้วยครับมีเส้นสายเอ้ยไม่ใช่เส้นสายเรียกว่าอะไรเครื่องสายเครื่องสาย
อืม ค่ะ อืม
อ่า
เอ้ยใช่ปะใช่
เครื่องสายใช่ไหม
ถูกแล้ว
สายไวโอลิน
เออเครื่อง
ถูกแล้ว
อะไรพวกนี้
สาย
ใช่ครับผมชอบแล้วผมชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม จ้ะอืม
เลยเลือกเพลงนี้มาครับใช่
ค่ะซึ่งครั้งนี้สองคนถือว่าเป็นการปรากฏกายต่อหน้าสื่อมวลชนนะคะต่อทุกท่าน
ปรากฏกาย
ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะคะถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
จริงครับ ตื่นเต้นมากๆครับ
ตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้โหผมอยู่บนเวทียืนตรงนี้ขาสั่นมากเลยครับเวลาร้องเพลง
ขาสั่น
เก่งมากร้องเพลงเพลงเดียวเก่งมาก แบบน่ารักสุดๆเลย
ใช่เมื่อกี้เดินขึ้นมาขาสั่นมือสั่นจริงๆแบบ
อันนี้ยังอะไร
ก็จริง
เออเพื่อน น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มครับขอเวลาด้วยขอเวลา
กินน้ำไหม
โทษ
เอาน้ำไหม
เพิ่งหายป่วย
อ๋อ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 
ครับครับนิดนึงนิดนึง
โอเค
ครับ
ความหมายมันดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากใช้เพลงที่มัน ไปเรื่อยๆแต่มีความหมายที่ดีแล้วก็เราอยากใช้ความหมายไอ้เหล่านี้แทนตัวเอิร์ธตัวลุงจิมบอกเหวินแล้วก็บอกมิกว่าถ้าวันไหน
อืม
มันขาดไม่ได้เนาะมันบอกแบบมันต้องบอกมิกด้วยอ่ะ
ใช่คือถ้าวันไหนสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันหรือว่าเรายัง ห่างไกลกันแต่เราสามารถติดต่อกันได้และยัง มีความสัมพันธ์ร่วมกันได้
อืม
ใช่ครับ
ไม่เห็นต้องพูดเลยฉันไม่เคยเห็นแกห่างไกลกันสักตอน ไม่เจอกันในทวิตเตอร์ก็เจอกันที่บ้าน
เอาเลยเหรอ
เริ่มเลย